Together Podcast.
จงหลีกเลี่ยงให้ไกลจากคนโง่ ไม่ว่าจะอยู่ในงานสังสรรค์ ระหว่างนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าหรือรถประจำทาง ผมจะรู้สึกไม่คุ้นเคยเอามากๆ เพราะต้องอยู่ในที่เดียวกับคนที่ไม่รู้จัก ผมไม่ได้ต้องการจะพูดถึงนิสัยเรื่องมาก หรือทัศนคติแย่ๆ ในการเลือกคบคน แต่ทุกวันของชีวิตคือทั้งหมดที่เรามี และสิ่งที่ประกอบกันขึ้นเป็นชีวิตแต่ละวันก็คือคนที่ผูกสัมพันธ์กันนั่นเอง ถ้าเราผูกสัมพันธ์กับคนที่ฉลาดหลักแหลม ชีวิตของเราจะกลายเป็นความโชคดีอย่างที่สุด ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราผูกสัมพันธ์กับคนที่ชั่วร้าย ชีวิตของเราจะเหมือนตกนรก ดังนั้นถ้าอยากผูกสัมพันธ์กับคนที่มีคุณภาพ ให้จำ5เทคนิคดังต่อไปนี้ไว้ให้ขึ้นใจ 1. จงหลีกให้ไกลจากคนที่ทำให้ใจเราเจ็บ มนุษย์ทุกคนชอบโอ้อวด ซึ่งจะเรียกว่าเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานก็ได้ ถ้าจบแค่การโอ้อวดเฉยๆ ก็คงจะไม่เป็นไร แต่บางครั้งการโอ้อวดก็ทิ้งบาดแผลไว้ในใจผู้ฟัง ในช่วงที่เศรษฐกิจซบเซา ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน คือคนที่ทำตัวฟุ่มเฟือย แล้วคุยโม้ให้คนที่กำลังเศร้าฟัง เหมือนอยากอวด ให้เขาคนนั้นปวดใจ ทั้งๆที่ไม่จำเป็น คนที่ไม่คิดถึงใจของผู้อื่น และไม่รู้จักความเศร้าของชีวิต เราไม่จำเป็นต้องมีไว้ใกล้ตัวและผูกสัมพันธ์ด้วย 2. จงหลุดพ้นจากคนที่ชอบบั่นทอนความมั่นใจ เมื่อกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ใครคนหนึ่งจะปรากฏตัวขึ้นมา และพยายามบอกเล่าแต่เรื่องราวลบๆทุกรูปแบบ ภายใต้เปลือกที่ฉาบไปด้วยความเป็นห่วง เช่น เธอจะทำได้จริงหรอ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ มีแต่คนอยู่นิ่งๆ จะไม่รีบร้อนไปหน่อยหรอ แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยใจที่ดูหมิ่นดูแคลนอีกฝ่าย คนที่ชอบบั่นทอนความมั่นใจผู้อื่น จะไม่เที่ยวพูดแบบนี้กับทุกคน แต่จะพูดกับคนที่เมินตัวเองมากเป็นพิเศษเท่านั้น ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องผูกสัมพันธ์กับพวกเขา เพราะชีวิตสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับคนแบบนี้ สู้เอาเวลาไปใช้กับคนที่เชื่อมั่น และสนับสนุนเราจะดีกว่า 3. จงหลีกให้ไกลจากคนโง่ โจรที่ร้ายกาจที่สุดในโลกไม่ใช่โจรที่ขโมยเครื่องเพชรราคาแพง แต่เป็นคนโง่ เพราะพวกเขาจะขโมยเวลาจากคุณไป คนโง่ที่กล่าวถึงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสติปัญญา แต่หมายถึงคนที่ไร้ความสามารถ แล้วยังทำให้คุณค่าของคนรอบข้างลดลงตามไปด้วย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีแค่ไหน พวกเขาจะหาเรื่องตำหนิ วิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องไปผูกสัมพันธ์กับคนแบบนี้ ส่งพวกเขาไปให้ไกลๆ แล้วหาคนที่เข้ากับเราได้ให้เจอ 4. ถ้ามีโอกาสเข้ามาแต่รับไว้ไม่ได้ก็จงปล่อยมันไป คนฉลาดจะไม่พยายามโน้มน้าวใจคนโง่หรือพยายามทำให้เขาเข้าใจ เพราะสุดท้ายคนเรารับได้เฉพาะสิ่งที่อยู่ในขอบเขตความเข้าใจของตัวเองก็เท่านั้น ซึ่งไม่ใช่ความผิดของใคร สิ่งนี้เกิดขึ้นจากการที่แต่ละคนมีจิตสำนึกที่ต่างกัน เช่นเดียวกับโอกาสดีๆที่เดินเตะๆอยู่รอบตัวเรา แต่เหตุผลที่ใครบางคนคว้ามันไว้ไม่ได้ ก็มาจากเหตุผลเดียวกัน อย่างไรก็ตาม หากไม่สามารถตัดสัมพันธ์กับใครได้ง่ายๆ จงให้โอกาสเขา3ครั้ง ถ้าเขายังทำหรือพูดเรื่องโง่เขลาซ้ำๆ เราต้องจัดการให้เด็ดขาด แม้จะปวดใจก็ตาม เพราะความสัมพันธ์ที่ทำให้อารมณ์ไม่ดีตั้งแต่เริ่ม มีโอกาสที่จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แย่กว่าเดิม เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ที่ดีอาจจะแย่ลงได้ง่ายๆ แต่ความสัมพันธ์ที่แย่ไม่อาจดีขึ้นได้ง่ายๆ 5. จงแยกแยะคนที่ไม่ใส่ใจผู้อื่น ความใส่ใจเป็นเรื่องของปัญญาไม่ใช่เรื่องของมารยาท เพราะหากไม่สามารถใช้ปัญญาอันลึกซึ้งเพื่อมองในมุมของคนอื่น ความใส่ใจก็คงไม่อาจเกิดขึ้นได้ การกระทำโดยประมาทส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ตัว เมื่อไม่รู้ตัวว่ากำลังเสียมารยาทก็เท่ากับว่าเรากำลังทำให้อีกฝ่ายทุกข์ใจ เหตุใดการคิดจากมุมมองคนอื่นจึงสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกลียดชังและด่าทอกันแค่ไหน คนที่คิดในมุมของคนอื่นจะเข้าใจอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้ง ขจัดความรู้สึกแย่ๆ มองแต่ข้อดีแล้วนำสิ่งนั้นมาปรับใช้กับตัวเอง ชีวิตที่มีคนแบบนี้อยู่ใกล้ตัวจะเต็มไปด้วยความหวังเสมอ หลังจากอ่านข้อความข้างต้น คุณอาจคิดขึ้นมาว่า ฉันมันใหญ่มาจากไหนถึงจะเลือกคบคน นี่คือเหตุผลทั้งหมดที่เราไม่ควรผูกสัมพันธ์กับใคร โดยไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่ใช่ว่าเราดีเด่นอะไรจึงเลือกคบคน แต่เพราะเรายังต้องเติบโตและเรียนรู้อีกมาก เราจึงต้องพบเจอกับคนที่ดี ผมชอบคำว่าศักดิ์ศรี เพราะสิ่งนี้ไม่ได้มีมาตั้งแต่กำเนิด แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ด้วยความพยายามในทุกวันของชีวิต ทั้งนี้ศักดิ์ศรีของใครคนหนึ่งมาจากคนที่เขาผูกสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน จงปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างใจเย็นและระมัดระวังเหมือนที่ปฏิบัติต่อใจตัวเอง แล้วจะพบคนที่เข้ากับเราได้โดยปริยาย ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราเสมอ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ อะไรทำให้ชีวิตเราดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ